คุณเคยทำความสะอาดบ้านด้วยตัวคุณเองไหม การทำความสะอาดบ้านช่วยอะไรกับเราบ้างนอกจากให้บ้านสะอาด โค้ชอุ้มรู้สึกว่าตอนแรกๆเนี่ยจะขี้เกียจจัดบ้านมากเลย เพราะตอนที่เราเป็นเด็กๆแม่เราก็จะใช้ให้เราทำความสะอาดบ้าน ทุกๆคนก็เคยใช่ไหมคะ ที่พ่อแม่จะเรียกใช้เราจัดเก็บกวาดห้องนะ เก็บกวาดล้างห้องน้ำ ช่วยกันล้างถ้วยล้างชาม ทุกคนได้เคยทำงานบ้าน แต่โค้ชอุ้มเองอ่ะจะขี้เกียจมากตอนเด็กๆ เมื่อแม่ใช้ทำงานบ้านโค้ชอุ้มก็ไม่อยากทำ แล้วก็หนีแล้วก็รู้สึกเบื่อทำไมแม่ชอบใช้แต่ทำแต่งานบ้าน แต่พอโตมาค่ะ พอเรามีบ้านมีของตัวเอง เรารู้สึกว่าการที่เก็บกวาดบ้านสะอาดเนี่ย เก็บของเข้าที่เข้าทาง จะทำให้เรารู้สึกโล่งแล้วเดินจะไม่เกะกะไม่หงุดหงิดสังเกตไหมคะว่าถ้าบ้านไหนเก็บข้าวของเข้าที่หรือเราไปบ้านใครเก็บข้าวของเข้าที่เรารู้สึกว่าบ้านนั้นดูสบายตาดูโปร่งดูโล่งแต่ถ้าบ้านไหนเป็นบ้านที่วางข้าวของเกะกะไปหมดเลยจะนั่งตรงไหนก็ใช้แหวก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 เราจะรู้สึกหงุดหงิดตามเลยใช่ไหมคะใช่เลยค่ะดังนั้นถ้าตอนนี้เรารู้ว่าบ้านเรากำลังรกก็เปรียบเสมือนเราจะต้องดูแลแล้วถ้าเป็นห้องทำงานล่ะบ้านคือที่อยู่อาศัยแต่ห้องทำงานสถานที่ทำงานหรือโต๊ะทำงานของเราเนี่ยไม่ว่าเราจะทำงานด้านไหนเราจะต้องเก็บให้ดีไหมเราจะต้องดูแลโต๊ะทำงานห้องทำงานเราให้สะอาดไหมเราทำเพื่อใครทำเพื่อให้คนอื่นดูหรือไม่มันคงจะไม่ใช่แต่คนอื่นอาจจะมองว่าดูสะอาดหรือไม่สะอาดก็อาจจะเป็นได้แต่ถ้าเราทำเพื่อตัวเราเพราะอะไรเพราะว่าการที่เราจัดโต๊ะทำงานให้สะอาดเรารู้สึกอย่างไรเรารู้สึกว่าโล่งรู้สึกสบายรู้สึกผ่อนคลายแล้วเราก็หาของง่ายการที่เราจัดโต๊ะทำงานก็เหมือนกับที่เราจัดบ้านถ้าบ้านเราโล่งโปร่งสบายเราก็รู้สึกดีเช่นเช่นเดียวกันค่ะถ้าเราจัดโต๊ะทำงานได้อย่างดีวางข้าวของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแต่งโต๊ะให้น่ารักเช็ดถูให้สะอาดสะอาดเก็บกวาดให้ดูสะอาดใหม่อยู่เสมอเนี่ยเราเป็นคนอยู่เราจะรู้สึกดีแน่นอนแล้วสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีมากกว่านั้นคือเรารู้สึกสบายตาสบายใจเมื่อความสบายใจเกิดขึ้นที่หัวใจเราโต๊ะสะอาดหัวใจเราสบายใจเกิดขึ้นผลงานย่อมดีขึ้นและทำให้เรามีความสุขในการทำงานระหว่างวันได้ดังนั้นเรามาจัดโต๊ะให้สะอาดกันนะคะ